สวัสดีครับบ่าวนึกไทอิสานครับ บรรยากาศตอนแรกครับ ลมซื่อครับบ่ตก คือเก่า ลมแห้งคือฝนสิมานี่แหละครับอ้อมไปอีกคือเก่า ลมบ่ค่อยมีครับเนี่ย ฮ้อนอยู่คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ บ่เป็นตาได้หวานง่ายครับเขา โอ้ คันตกมามื้อนี้มื้อมื้อพอได้หว่านเด้พี่น้องนี่เพิ่นหว่านแล้วครับ หว่านมันก็ท่าฝนคือกัน น้ำก็สิแห้ง นี่ทางพู้นทางวัดพู้นเพิ่นจุดบั้งไฟครับ บ่ได้ไปเบิ่ง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ